ความแซ่บเป็นเหตุ พลอยประพัตราหัวจะปวด เจอสายป่วนจิต เพิ่งสอยตำแหน่งมิสไทยแลนด์เวิลด์โฟโต้จีนิก สองพันยี่สิบสอง มาหมาดๆ สำหรับสาวตัวเล็กแต่ใจใหญ่ อย่างพลอยประพัตรา งานกำลังรุ่งไปได้สวยเลยทีเดียวค่ะ กับงานรีวิวสินค้าที่เข้ามาแบบถล่มทลาย ทั้งในไทยและต่างประเทศ ล่าสุดข่าวว่าสาวเจ้าขอชิมลางไปลุยงานถึงประเทศเมียนมา ว่ากันว่าจะไปในไม่กี่วันนี้แล้ว ดีอกดีใจเป็นการใหญ่ แต่ยังไงดันมีเรื่องมากวนใจให้เสียอารมณ์เสียได้ เพราะล่าสุดมีเมสเสจปริศนามาถึงสาวเจ้า จากชายหนุ่มที่แต่งกายคล้ายชุดทหาร เมสเสจทักมาคำแรกว่า เจ๊โสดไหมครับ และอีกหลายข้อความตามมาติดๆ สร้างความหวาดกลัวให้กับสาวพลอยเป็นอย่างมาก โดยสาวพลอยเผยว่า เป็นเรื่องแบบว่าไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยค่ะ อยู่ดีๆก็มีคนทักมาใน inbox Facebook ของหนูว่าเจ๊โสดไหมครับ ก็เลยตอบกลับไปแบบดีๆว่าอย่าถามแบบนี้ แล้วก็มีอีก สองสาม ประโยคก็ตอบกลับอีกว่าอย่าถามแบบนี้อีกนะคะ และแนะนำว่าอย่ามาทักอีกค่ะ แล้วก็มีมาอีกหลายประโยค หนูก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว ก็เลยตอบกลับไปว่าลบไปเลยค่ะ ไม่ขอเป็นเพื่อน แล้วก็ตามตามมาอีกหลายประโยค ซึ่งพอเขียนแล้วก็ลบ ก็เริ่มสงสัยว่าโรคจิตมั้ง แต่ในรูปโปรไฟล์เขายังใส่ชุดข้าราชการด้วยนะ ทักมาแบบนี้มันดูไม่ดีแค่นั้นแหละ เราก็ไล่ยาวเลย จนมาสตันตรงประโยชน์ที่ว่าผมรักเจ้ ผมผิดไหมครับ รักเจ้คนเดียวนะครับ โอ๊ยหัวจะปวดเจอคนแบบนี้ คนปกติเขาไม่ทำกันแบบนี้นะ